ตัวนี้เป็น CASIO Edifice ของคุณผู้ชายนะครับ เป็นระบบพลังแสง เป็นตัวที่หน้าที่เรียกว่าไง หน้าเป็นหน้าพิมพ์นิยมนะครับ คือถึงแม้ว่าจะมีโฉมอื่นออกมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าก็ยังใช้เครื่องเดิมกันอยู่นะครับผม แต่ตัวนี้นี่เป็นตัวที่แบบว่าเวลาลูกค้ามาดูหน้าร้านแล้วเนี่ย ก็ยังชอบหน้าตัวนี้อยู่ เคยถามลูกค้าอยู่เหมือนกันครับว่าทำไมพี่เลือกแบบนี้ไม่เลือกแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเขาชอบหน้ามันครับ คือไอ้หน้าเนี่ยคือมันหน้าเป็นลายตารางนะครับ แล้วมันออกแบบมาลงตัวพอดีพอดี คือบางตัวมันก็จะเยอะๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่บางคนก็ชอบแบบเยอะๆนะครับ ตัวนี้มันมีแบบพอดีพอดีไงครับ เหมือนอาหารคือใส่มาแบบกลมกล่อมกำลังดีนะครับ ไม่เยอะมากไป แล้วก็ไม่น้อยมากไปนะครับ หน้าเนี่ยเขาเรียกว่าลาย Kevlar ครับเป็นลายตารางเนี่ยครับไปดูใกล้ๆนิดนึงนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะแซมมาด้วยเข็มเนี่ยตัวนี้เป็นชุบเข็มจะเข็มวินาทีนะครับผมตัวนี้จะเป็นเข็มสีแดงนะครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะส่วนตัวนี้เป็นเข็มจับเวลา ตัวนี้เป็นระบบพลังแสงนะครับ ถึงไม่โดนแสงก็ยังทำงานปกติเนี่ยมีบอกระดับพลังงานด้วยมีมากมีน้อย บอกวันที่นะครับผม ขนาดตัวเรือนขนาดมาตรฐาน 43มิลลิเมตรคือใส่กันได้ทั่วๆไปทุกๆคนนะครับผมสายให้ยาวพอทีเดียวนะครับเนี่ย ตัวเรือนเป็น stainless steel ทั้งก้อนเลยครับ มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ นิดหน่อย สายเป็น stainless steel นะครับผม เดี๋ยวดูกันนะครับ กันน้ำได้100เมตรนะครับ กันสะเทือนได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ไปใส่ลุยหนักๆมากๆเลยครับ คือมันเป็นนาฬิกาใส่แบบในชีวิตประจำวันนะครับผม ไอ้สองเข็มเนี่ย ไอ้สองไม่ใช่โทษทีสองปุ่มเนี่ยไว้จับเวลา เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนิดนึงนะ เห็นไหมฮะ เข็มเล็กเริ่มเดินแล้ว ครบหนึ่งรอบคือ1นาที ตัวนี้จะขยับไป1ขีดนะ ไม่ใช้ก็ปิดซะแล้วก็หยุดนะครับ มีบอกระดับพลังงานได้ เดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับ ของเพิ่งมา พลังงานยังเต็มอยู่ที่ร้านจะมีตัวเครื่องชาร์จด้วย เวลาลูกค้าซื้อเนี่ยปกติเราจะหมั่นชาร์จพลังงานให้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นไปถึงมือเนี่ยพลังงานส่วนมากจะเต็มๆตลอดนะครับผมเดี๋ยวอย่างอื่นต่อนะ ดูข้างๆต่อ มะยมเนี่ยครับเป็นลายโลโก้ Edifice นะครับ เป็นสินค้าใหม่เลยครับ ของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับ 1 ปี พร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์มาครบๆนะครับ ถึงไม่โดนแสงยังทำงานอยู่นะครับ เพราะมีพลังงานสำรองอยู่ในระบบหลายเดือนนะครับนี่ครับ แสงอะไรก็ได้แต่จริงๆแสงแดดจะดีที่สุดเนี่ยครับสเปคบอกเลยเนี่ยจับเวลาอะไรเงี้ยที่เมื่อกี้คุยไว้นะครบๆหมดนะครับ ยังไงถ้าสนใจหานาฬิกาพลังแสงที่ใช้กันยาวๆสักเรือนนะครับผมลองดูเรือนนี้พิจารณาไว้ด้วยนะครับผมหน้ามันสวยเป็นหน้าสีดำลาย Kevlar นะครับผม สนใจสั่งซื้อทางออนไลน์ครับ add ไลน์จากเบอร์โทรครับหรือ add ไลน์ที่เขียนไว้ Siam naliga ครับทำไม่ถูกโทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับผมหรือถ้าอยากจะมาซื้อหน้าร้านหน้าร้านอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี 19 แถวปิ่นเกล้าครับอยู่ในซอย กรุงเทพเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับอยู่กันทุกวันเลยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับสวัสดีครับ